เราไปหาเขา เขาเตรียมตัวรถออก เอาสวยเนี่ย แดด แล้วเพิ่งแดด ก็ ไกลสิสุดขบวนแล้วล่ะนี่ ยังบ่หลายละ อยู่วัดมีหม่องจอดอยู่บ่ เขาเฮ็ดลานให้จอดรถอยู่บ่ อ๋อ บ่ทันเคยเห็นอยู่วัดอยู่หม่องไกลบ่นี่ อ๋อไกลบ่ฮอดโลบ่ อ๋อ รถหลาย อ่านสุดอยู่ มีบังจอดบ่รถ เซมจำในทมอหนูสวัสดีค่ะ <laughs> ก็เป็นพระทมอกัน
แม่ตั้งกินหมอ
แม่น นี่ถ้าเอา จงกระเสิร์ตกำเคยท่ายังนะ ขับตามกันเข้ามาแล้วนะคะทีเนี้ย รถ ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคนนั่นรถรออยู่หลังเรา เฮ้ยวาสนาเฮาสิได้นำเขาบ่นอบ่นอบ่นอ ก็ได้คุณตำรวจมา อำนวยความสะดวกนะคะ เดี๋ยวไปถึง นี่กี่โมงแล้วเนี่ย มันสิบ่ายสามแล้วบ่อากาศร้อนมากนะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันหน้างาน สวัสดีค่ะ